สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ The Forge นั่นเองนะฮะในคลิปนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะมาดูอาวุธที่ตีเร็วที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผมนะฮะนั่นก็คืออาวุธมีดสั้นนะครับนะเป็นอาวุธใหม่นะเป็นอาวุธเกี่ยวกับไอเป็นปลาฉลามอันนี้นะครับผมนะซึ่งผมยังไม่รู้นะฮะว่ามันมีอันไหนที่เร็วกว่านี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าไออาวุธประเภทมีดสั้นนั้นมันยังมีล็อกอยู่สองชิ้นนะครับผมนะผมก็พยายามเปิดไปซื้อดูละวันนี้มันก็ยังไม่ขายนะครับทุกคนเออเนี่ยเห็นไหมซึ่งมันจะมีอีกสองอาวุธนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรที่มันตีเร็วกว่าอันนี้หรือเปล่านะครับผมนะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์มาทีนะฮะทุกคนแต่ว่าณตอนนี้นะครับผมนะฮะซึ่งมันเป็นอาวุธตัวนี้นะที่ตีเร็วที่สุดนะฮะนั่นก็คือหนึ่งในหกนะครับอาวุธมีดปลาฉลามนั่นเองนะครับผมนะทุกคนก็เดี๋ยวรอมันปลดล็อกก่อนนะเดี๋ยวผมไปรอซื้อบูปงโบปิ้นก่อนนะผมก็จะมาลอง craft ดูว่ามันจะตีเร็วกว่ามีดฉลามหรือเปล่านะแต่ว่าณตอนนี้นะมันตีเร็วที่สุดแล้วนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะก็เนี่ยความเร็วในการโจมตีของมันนะครับนะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดยี่สิบเจ็ด นะครับค่อนข้างที่จะโคตรจะเร็วเลยนะครับนะถ้าเราไปบวกลบคูณหารกับพวกแบบเอ่อ rune นะครับผมนะผมใส่ attack speed นะศูนย์เอ้สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เครื่องคิดเลขให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะทุกคนโอเคซึ่งความเร็วของดาบนะ สองจุดเจ็ด เอ๊ะศูนย์ดิมันต้องศูนย์ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับผมใช่ปะวะเดี๋ยวลองดูอีกรอบเพื่อความชัวร์ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับทุกคนความเร็วของมันนะ ศูนย์จุดสองเจ็ด แล้วผมลบอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอันนี้คือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือผมใส่ rune ใช่ไหมทุกคนใส่ rune เนี้ยเห็นปะมันจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับนะคือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคือแบบตีเร็วจัดนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งมันยังไม่พอนะเพราะว่าผมใส่ไออันนี้อีกนะครับ achievement นะฮะนี่ attack speed นะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะลองคิดให้ทุกคนได้ดู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ วินะครับผมนะคือตี ศูนย์จุดหนึ่ง เอาง่ายๆนะคือแบบโคตรเร็วเลยนะฮะอันนี้คือยังไม่สุดนะคือผมมีอาชีพ อันนี้อีกครับอาชีพกอบบินนะครับผมนะมันจะทำการบวก attack speed นะครับผมนะให้กับอาวุธประเภท dagger นะครับทุกคนก็ลบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับคือแบบเร็วมากนะครับผมนะอันนี้คือถ้าอันนี้คือยังไม่ได้นับนะครับนะเกี่ยวกับเอ่อแร่นะครับผมเพราะว่าอาวุธนี้คือของผมมันมันไม่มีแร่เกี่ยวกับอะไรวะมันเป็นแร่อะไรวะแร่อะไรสักอย่างนะหัวใจโกเลมปะที่มันแบบมันจะบวกความเร็วในการโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่นี่นะครับเห็นปะคือมันจะมีติดอาวุธอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่ได้ craft นะเพราะว่าผมแร่ไม่พอฮะมันมันมัน craft แบบมันมันไม่ได้ มีดปลาฉลามนั่นเองนะผมก็เลยแบบเอาแร่ปัญญาอ่อนในการ craft ก่อนนะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะครับทุกคน โอเคเนี่ยมันซึ่งมันใช้สามแร่นะครับสี่แร่ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้ในการ craft เนี่ยสมมุตินะฮะว่าผม craft ด้วยแร่หัวใจ golem นะครับผมนะทุกคนมาผมจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้จะเพิ่มเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลอง ลบดูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้สมมุตินะว่าผม craft ด้วยแร่ golem นะฮะ เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งวินะครับผมนะตีไป ศูนย์จุดหนึ่ง วิเลยนะคือแบบตีโคตรเร็วนะครับสำหรับไออาวุธตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะลองตีปกติให้ทุกคนได้ดูนะครับดูดิ นี่โคตรเร็วอ่ะน้อง โอ้โห อันนี้เร็วจัดนะอันนี้คือผมแนะนำนะฮะในการ craft ผมแนะนำให้ใช้เอ่อ มีด golem นะครับผมนะไอหัวใจ golem หัวใจเยติแล้วก็ปลาดาวนะครับทุกคนมันจะได้อัตรา critical นะ เอ่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแล้วก็ได้เอ่อไอ damage critical อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำให้มีดเรานะมี damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะว่ามีดสั้น damage ต้นมันเบาอยู่แล้วนะทุกคนผมแนะนำให้ได้แบบสายคีนะเออ เนี่ยดูดิ damage ต้นเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าเองนะตีบวกก็แค่หนึ่งร้อยสามนะทุกคนผมแนะนำให้ได้สายคีนะถ้าใครที่อยากจะเล่นสายมีดสั้นนะครับทุกคนซึ่งในการ craft ก็ใช้ปลาดาวหนึ่งแล้วก็ใช้หัวใจเยติหนึ่งนะฮะแล้วก็ใช้ หัวใจ golem อีกหนึ่งนะครับทุกคน ก็จะได้แบบอัตราคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็อัตราคี damage นะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไปใส่ rune ตีเร็วเพิ่มมาก็ได้นะหรือจะใส่ rune แบบเพิ่ม เอ่อ damage คีก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมแนะนำให้เพิ่ม damage คีนะเพราะเรามันเพราะมันตีเร็วอยู่แล้วนะเออไม่ต้องไปตีเร็วอะไรมากขนาดนั้นหรอกทุกคนเออผมแนะนำให้แบบเพิ่ม damage คีมากกว่าแต่ว่า ของผม craft ไม่ได้อะน้องชายได้แค่นี้เดี๋ยวผมจะลองใส่คีให้ดูด้วยนะใส่คี damage อะไรให้ดูแต่ผมไปลอง อันนี้ก่อนแล้วกันนะลองไปตีมอนดูนะว่ามันมันเร็วแล้วมันแบบจบมอนได้ไวหรือเปล่านะครับผมนะทุกคนดูดิดูดิฮะโคตรเร็วอะ โอเคแต่ก่อนที่ไปดูนะผมขอฝากสปอนเซอร์ผมก่อนละกันนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีไก่นะเผ่านางฟ้าเผ่าปีศาจและเผ่า ศูนย์จุดหนึ่ง อาร์คเองนะผมแนะนำร้านนี้MaruShop เลยนะครับผมนะทุกคนโอเคเราลองไปตีมอนดีกว่า ซึ่ง damage มันเบานะแต่ก็ทดแทน แต่ก็ทดแทนมาฮะด้วยความเร็วของมันนะเป็นระดับปีศาจเลยทุกคนดูดิ โคตรเร็วฮะ อันนี้คือผมใช้เผ่ากอบบินเลยนะทุกคนมันเลยแบบ เร็วมากอะทุกคนดูดินี่โคตรเร็วอะแต่ว่ามันจบมอนโคตรนานนะอย่างที่ผมบอกนะผมแนะนำให้เล่นสายคีดีกว่านะครับทุกคน สายคีสาย damage คีนะครับมันจะจบมอนได้เร็วกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนให้ทุกคนได้ดูแต่ก็มาลองดูมีดนี้ก่อนนะที่มันตีเร็วที่สุดในเกมนะตอนนี้ ดูดิ โอ้ย อะไรโอ้น้องตีช้ามากเลย ดูดิ อ๋อตกใจดิตกใจดิตีเร็วจังวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปตีบอสดีกว่าไหวปะเนี่ยกู เฮ้ยมีคนอื่นไปตีบอสด้วยอะ ผมจะลองโซโล่ดูฮะผมลองโซโล่ดูว่ามันตีบอสไหวหรือเปล่าผมว่าไม่น่าไหวว่ะเดี๋ยวผมขอได้แบบถ้าจะให้ไหวนะ ผมขอใส่เผ่าแวมไพร์ดีไหมหรือว่าจะเผ่ากอบบินดี ผมว่าใส่เผ่าแวมไพร์ดีกว่านะไม่ไหวว่ะผมกลัวมันไม่ไหวอะ ลองตีบอสดู ไป ลองดูดิ ลบ ปับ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 โอ้โหตีบอสแทบไม่เข้าเลยครับทุกคน ตีบอสแทบไม่เข้าเลยฮะดูว่าไหวหรือเปล่าสายซอย อันนี้คือยังยังไม่คิด ที่มันมีแบบแลกกันตัวนะทุกคนถ้ามีแลกกันตัวนะมันจะระเบิดรัวมากเลยนะเพราะว่าเรายิ่งตีเร็วนะมันจะยิ่งแบบระเบิดรัวนะครับทุกคน ผมว่าผมว่าไหวเลยนะเราผมดูดเลือดทันอยู่เอ้าเฮียมันโดดหนี อุตส่าห์ตีอัดมุม ดูดิ โคตรรัวฮะแต่ว่า <laughs> จบบอสนานอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยไหวไหมเนี่ยดูเลือดไม่ขึ้นเลย มันตีไม่ถึงเหรอต้องต้องระยะประชิดนะต้องแบบต้องอยู่ใต้ตีนเลยอะทุกคน มันถึงจะไหวอะมันถึงจะตีโดนอะไม่งั้นตีไม่โดนครับ โอ้ยมันโดนหนีอีกแล้ว โหแล้วมันตันนานด้วยนะช่วงนี้ ผมรู้สึกว่าบอสมันตันนานมากเลย เฮ้ยไหวนะดูดเลือดไหวอยู่ แต่ว่าจบบอลนานมากฮะจบฆ่าบอสนานมากเลยครับ ดูดิ เอ้ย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  ขอซัดหน่อยอัดมุมอะโอ้เวลาอัดมุมมันโดดหนี อันนี้มันเหลี่ยมฮะ ไหวฮะไหวไหวไหวเราดูดเลือดทันนะถ้าเป็นถ้าเล่นเผ่าแวมไพร์นะแต่ถ้าแบบเล่นกอบบินผมว่าน่าจะไม่ไหวฮะทุกคน อัดมุมมาอัดมุม มุมอัดมุม ตายโถโอ้ไม่ได้หัวใจโกเลมอีกโอ้เสียดายฮะถ้าได้หัวใจนี่ผมจะลอง craft ให้ทุกคนได้ดูเลยนะฮะ โอเคฮะนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้มีดสั้นไอตัวนี้ดูนะที่ใช้หัวใจโกเลมนะฮะในการ craft นะอัตราคีของมันนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะทุกคนก็ให้ทุกคนนะจินตนาการเอานะว่าไอมีดตัวนี้นะเป็นเอ่อมีดปลาฉลามตัวนี้นะครับนะทุกคนซึ่งมีดปลาฉลามมันจะตีเร็วมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่าไอ้มีดนี้มันข้อเสียของมันก็จะตีเร็วช้านะครับผมนะทุกคนตีตีช้าง่ายนะแต่มันก็ไม่เห็นผลขนาดนั้นนะเพราะว่ามันห่างกันนิดเดียวนะ ศูนย์จุดยี่สิบเจ็ด กับ ศูนย์จุดสามห้า นะครับทุกคนแต่ว่าผมจะมาลองให้ทุกคนได้ดูนะว่าเล่นสายคีย์ damage มันจะแรงกว่าเจ้ามีดปลาฉลามขนาดไหนนะทุกคนคือเอาง่ายๆนะคือถ้าใครแบบค้าแบบสายคีย์ได้ผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะแล้วผมยัด rune เอ่อนี่ไปอีกนะครับทุกคนเห็นไหมอัตราคีนะครับผมนะคี damage นะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคือแบบแรงมากๆเลยนะทุกคนแล้วผมผมไม่ได้ยัด rune ตี speed นะทุกคนมาจะตีช้านะเดี๋ยวเราดูอะตีช้าไหม โอ้ช้ามากอะช้าช้าเกินนะครับผมนะถ้าเปรียบเทียบอะเออแต่ถ้าเปรียบเทียบกับอาวุธอื่นก็มันก็ตีเร็วแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูนะว่า damage มันจะแรงขนาดไหนนะครับทุกคน โอเคแต่ก่อนที่จะไปลองนะครับนะผมขอฝากสปอนเซอร์อีกเจ้ากันแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหา Robux ราคาย่อมเยานะผมแนะนำร้าน MaruShop เลยนะครับผมนะทุกคนโอเค <coughs> เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าตี โอ้ย มันก็ สองร้อยฮะดอกละสองร้อยนะครับทุกคน มันก็จะบอลไวกว่าไอ้มีดปลาฉลามนะถ้าพูดถ้าพูดกันตามตรงอ่ะดูดิเห็นไหม แต่ว่ามันตีช้าอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ เออ ผมว่าแนะนำนะ ก็ให้มาได้ทั้งคู่แหละ ได้มีดปลาฉลามแล้วก็ใช้แร่โกเลมในการคราฟให้มันได้มีดฉลามมาทุกคนมันจะเร็วแล้วก็ตีแรงแบบนี้นะครับ ดูดิ ปับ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  ดอกละสองร้อยนะครับ อันนี้ขนาดแบบใส่ rune เมื่อกี้ damage ไปแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงว่า damage ต้นของมันนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะทุกคนคีหกสิบแปดก็คือตีดอกละสองร้อยนะครับก็คือ ก็ขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้ฮะโอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะคิดเห็นกันยังไงกับอาวุธมีดสั้นนะใครที่เล่นนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าใช้อะไรดีนะทุกคนแต่ผมคิดว่าเอามาเล่นขำๆอะได้อยู่นะเออแต่ถ้าแบบ จะให้มัน damage แรงๆเลยผมว่าอย่าอย่าไปเล่นเลยนะทุกคนมัน มัน damage มันเบาไปหน่อยนะทุกคนดูดิอันนี้ขนาดแบบเน้นเน้นสายคีแล้วด้วยนะ ตีดอกละสองร้อยเองนะฮะถ้ามันมีมีดคู่อะมันถือคู่ได้แล้วมันรวยอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าน่าเล่นมากนะ ถ้ามันถือคู่ได้แม่งดีเลยฮะโอเคสำหรับคลิปนี้บ้านผมนะฮะเจอใหม่ในคลิปหน้ากันละกันนะทุกคนดูดิตีเยติโคตรนานอะ <laughs> โอเคบายครับผม